นั่งข้างหลังให้ดูว่ามันจะกว้างขนาดไหน นั่งสบายมากทุกคน ยืนสวยๆ ก็คือสามารถเปิดปิดฝากระโปรงท้ายได้เลย ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดาวน์ 0% สำหรับใครนะคะ ที่สนใจรถ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม โดยเฉพาะรุ่น FORTUNER คันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน เห็นหน้ากวางอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้มีรถสวยรถดีเข้าใหม่ค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA FORTUNER นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2016 ค่ะ ตัวนี้ขับเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลค่ะ และขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ ไฟหน้านะคะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้เลย ตัวนี้เป็น LED นะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นสวยดุใหม่มาก ที่สำคัญตัวนี้สีหายากมากเลยเพราะเป็นสีน้ำตาลทุกคน ล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นขอบ 18 เลยทุกคน อยากจะบอกว่าสวยมาก และนี่นะคะคือภายในห้องโดยสารเบาะของเขาก็จะเป็นสีเบจนะคะ เบาะคู่หน้าปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยทีเดียว สามารถเปิดปิดด้วยปุ่ม Push Start คุ้มสุดคุ้มไปเลย และตัวนี้คือหรูหรามาก สำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่เพจของเราได้เลย เดี๋ยวกวางจะเข้าไปดูนั่งข้างหลังให้ดูว่ามันจะกว้างขนาดไหน นั่งสบายมากทุกคน สบายจนแบบว่าสามารถเดินทางไกลได้แบบสบายมากเลย รถคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ สามารถจุได้กันทั้งครอบครัวเลย หรือไม่ก็ผู้บริหารเนาะที่เดินทางไกลๆหน่อยก็คือนั่งสบายอย่างแน่นอน ภายในกว้างขวางขนาดนี้ เดี๋ยวกวางพาไปดูฝากระโปรงท้ายกันดีกว่า ว่าสะดวกสบายขนาดไหน สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่กลัวว่ารถจะใหญ่แต่ว่าการเปิดปิดฝากระโปรงท้ายจะลำบากเดี๋ยวกวางทำให้ดูค่ะ คันนี้นะคะเปิดปิดฝากระโปรงท้ายด้วยระบบไฟฟ้า สบายมากทุกคนเห็นไหมยืนสวยๆก็คือสามารถเปิดปิดฝากระโปรงท้ายได้เลย นี่ดูภายในนะคะ สามารถแบบบรรจุของได้เยอะมาก ไม่ว่าจะของเล็กของใหญ่ เบาะตัวนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้เลย จุของได้ถึงที่นั่งข้างหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวก็จะปิดให้ดู สะดวกสบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว กับตัวนี้นะคะ FORTUNER สีน้ำตาลปี 2016 คันนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่เดินทางมาไม่ได้หรือติดปัญหาใดๆ ที่สำคัญเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้คุณถึงที่นะคะ และไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราก็มีโปรโมชั่นไปส่งรถคุณถึงที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดาวน์ 0% สำหรับใครนะคะ ที่สนใจรถ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม โดยเฉพาะรุ่น FORTUNER คันนี้ สามารถเข้ามาชมได้ที่เพจ 9 PERFECT CAR หรืออยากจะมาดูรถของจริงได้ที่โชว์รูม 9 PERFECT CAR ถนนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะค่ะ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่ากวางจะมารีวิวรถคันไหนให้ดูอีก เจอกันค่ะ